ดวงประจำปี 2566 ของชาวราศีพฤษภในด้านการงาน ในการงานในปีนี้คุณอาจจะมีงานใหม่ๆแปลกๆเข้ามา คุณจะมีโครงการใหม่ๆที่ทำเกี่ยวกับทางด้านต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นงานใหม่ที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคย เข้ามาทำให้คุณได้พัฒนาตนเองในการที่จะทำงานในหน้าที่ใหม่ๆทำให้เกิดผลงานอย่างที่คุณไม่คาดคิด โดยเฉพาะในช่วงปลายปีจะเป็นจุดที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภจะเกิดผลประโยชน์มากมายทางด้านการงานทำให้คุณเกิดลาภผลหรือเกิดประโยชน์ขึ้นอย่างแน่นอนทำให้มีรายได้เพิ่มมากเป็นทวีคูณก็ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจและมีการพัฒนาฝีมือรวมถึงมีการพัฒนาต่อยอดจากงานเดิมๆก็จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จมากพอสมควรในช่วงปีนี้หากชาวราศีพฤษภได้เรียนรู้ในศาสตร์แปลกๆในลักษณะของเทคโนโลยีใหม่ๆก็จะช่วยส่งเสริมทำให้การงานของคุณเจริญรุดหน้าไปได้อย่างรวดเร็วใครที่เคยเจรจาแล้วไม่เป็นผลช่วงปีนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่การเจรจาทางด้านการงานจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในด้านการเงิน การเงินของชาวราศีพฤษภในปีนี้มีโอกาสมากที่จะมีรายรับใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปช่วงนี้จะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีพฤษภ ที่จะมีผู้ใหญ่มาเกื้อกูลช่วยเหลือหรือสนับสนุนทางด้านช่องทางใหม่ๆในด้านการเงินมากพอสมควร คุณอาจจะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคหรือในการลงทุนแต่ขอเน้นย้ำว่าช่วงครึ่งปีหลังนี้หากคุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้รับความสนับสนุนและจะมีโอกาสดีๆทางด้านการเงินแม้กระทั่งในเรื่องมรดกคุณก็จะได้รับความประสบความสำเร็จและได้รับผลอย่างมากพอสมควร และจะได้รับผลอย่างมากอย่างที่คุณคาดไม่ถึงในด้านความรักของชาวราศีพฤษภในปีนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะความผันผวนเกี่ยวกับเรื่องของความรักอาจจะเกิดรักใหม่ขึ้นโดยที่คุณไม่คาดคิดหรืออาจจะต้องเลิกลากับคนบางคน ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของความลังเลในช่วงการตัดสินใจที่จะเดินในทิศทางไหนดีแต่การเปลี่ยนแปลงหรือการผันผวนนี้ก็ขอให้คุณระมัดระวังให้เดินทางที่ถูกต้องอย่างที่คุณควรจะเป็นอย่าใช้อารมณ์หรือความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่เพราะจะเกิดผลเสียกับตัวคุณได้